คลิปตอนนี้ในเพจ Phapanrim นะครับเราพากันมาบุกถึงในห้องครัวนะครับวันนี้เนี่ยจะมานำเสนอในส่วนของน้ำพริกน้ำพริกแสนอร่อยนะครับแล้วก็ข้าวที่มีประโยชน์นะครับสองเรื่องนะครับเรื่องน้ำพริกกับเรื่องข้าวแล้วก็เรื่องถุงผ้าด้วยนะครับ ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามดูกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปรีวิวข้างนอกนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอทำกับข้าวเพิ่มอีกสักอย่างสองอย่างนะครับก่อนที่จะไปคุยในเรื่องของน้ำพริกแล้วก็ข้าวที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ถุงผ้าของเราด้วยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยจะพามาดูในส่วนของน้ำพริกนะครับมานำเสนอน้ำพริกอร่อยๆนะครับแล้วก็ข้าวที่มีประโยชน์และมีคุณค่านะครับ ต้องบอกก่อนบอกเล่าเท้าความก่อนนะครับว่าในส่วนของทางน้ำพริกแล้วก็ตัวข้าวสารนะครับ ที่ผมนำมาเสนอในรอบนี้เนี่ยจะเป็นสินค้า โอท็อป ของทางจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ เขาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรกิจการที่เป็นผู้ประกอบการด้วยกันกับตัวกระเป๋าผ้าที่ผมทำนะครับก็คือเราเรียกว่าเป็นอยู่ในเครือข่ายของ เอส เอ็ม อี ด้วยกันนะครับแล้วพอดีช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับเพื่อนๆก็ทราบอยู่ เราจึงเกิดความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองมาจอยกันนะครับหรือว่าจับมือกันนะครับแล้วก็ทำเป็นชุดแพ็กเกจนะครับในการนำเสนอเป็นอาหารนะครับให้กับเพื่อนๆเนี่ยซื้อไปนะครับไปรับประทานที่บ้านได้เป็นชุดเลยดีไหมนะครับก็คือเราก็เลยเริ่มจากการที่ว่าไปติดต่อทางน้ำพริกผู้ประกอบการน้ำพริกนะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้ำพริกแม่ปลื้มนะครับชื่อแม่ปลื้มซึ่งหลายคนก็น่าจะเป็นแฟนคลับของเขาอยู่นะครับลองดูนะครับ แม่ปลื้มแล้วก็ในส่วนข้าวสารเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ข้าวปักใต้นะครับรักบ้านเรานี่แหละครับก็เลย เราไปจอยกันนะครับแล้วก็จับกันเข้ามานะครับว่าอย่างนี้ดีกว่าเราจะเป็นชุดแพ็กเกจอย่างที่ผมว่าไปนะครับโดยนำเสนอบรรจุลงในถุงผ้านะครับซึ่งเป็นถุงผ้าที่ทางผมเนี่ยก็ทำออกมาเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ในชุดพวกข้าว ข้าวนะครับแล้วก็น้ำพริกที่ว่านี้แหละครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของแต่ละสินค้าเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเราเริ่มจากตัวน้ำพริกก่อนแล้วกันนะครับน้ำพริกแม่ปลื้มตัวแรกที่นำเสนอนะครับจะเป็นนะครับตัวนี้นะครับน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบตัวนี้ คือจริงๆตัวนี้เป็นสินค้า โอท็อป อย่างที่ผมบอกไปนะครับส่วนผสมของตัวนี้ก็จะมีนะครับปลาป่น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหอมแดง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลทราย แปดเปอร์เซ็นต์ กุ้งแก้วนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ มะขามเปียก สี่เปอร์เซ็นต์ กะปิ สามเปอร์เซ็นต์ เกลือเสริมไอโอดีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พริกป่นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ตัวบรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยคือระบุไว้เลยนะครับว่าข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารเนี่ยก็คือจะมีปลาแล้วก็มีกุ้งนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็วิธีการเก็บรักษาก็คือเมื่อเปิดรับประทานแล้วเนี่ยก็ให้เก็บใส่ตู้เย็นนะครับจะเก็บไว้ได้นานนะครับ ก็แกะก็ไม่ยากนะครับตรงนี้นะครับตัวกล่องเนี่ยเราแกะไอตัวพลาสติกตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ กลิ่นหอมนะครับตัวนี้น้ำพริกกุ้งเสียบที่ผมนำมาเสนอตัวแรกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมตักออกมาก่อนเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวพอ รีวิวเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็ทานเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะตักออกมานิดนึงก่อนนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็มีกุ้งแห้งให้เห็นนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ ตัวนี้เป็นน้ำพริก กุ้งเสียบนะครับของทางแม่ปลื้มนะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับน้ำพริกที่ผมนำมาเสนอในรอบนี้นะครับเราขนน้ำพริกมาเยอะมากเลยนะครับรอบรอบนี้นะครับของน้ำพริกแม่ปลื้มนะครับตัวที่สองเนี่ยเป็นน้ำพริกนะครับ แมงดานรกแมงดานะครับตัวนี้นะครับอ่าเหมือนกันนะครับก็ซีลก็คือแกะพลาสติกตรงนี้นะครับแล้วก็แกะออกอย่างนี้ กลิ่นนะครับโอเคหอมเลยนะครับเป็นน้ำพริกแมงดานะครับตัวนี้นะครับเป็นนรกแมงดาเลยนะครับตรงนี้นะครับตัวนี้เนี่ยส่วนผสมเนี่ยก็คือจะมีปลาป่นนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหอมแดง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กระเทียมเจียว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมันปาล์ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พริกป่น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กะปิ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกลือเสริมไอโอดีน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการแต่งกลิ่นแมงดานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็นการแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็ข้อมูลเหมือนกันนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ฉลากข้างๆเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยนะครับว่าข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารก็คือจะมีปลาและมีกุ้งอยู่ในนี้นะครับวิธีการเก็บก็เหมือนกันนะครับคือเมื่อเพื่อนๆซื้อไปแล้วเนี่ยพอเปิดกล่องออกปุ๊บเนี่ยเปิดฝาใช่ไหมครับก็ เก็บใส่ตู้เย็นนะครับจะทานได้นานนะครับตัวของบรรจุภัณฑ์อาหารตรงนี้จริงๆเนี่ยเก็บได้ประมาณสี่เดือนได้เลยนะครับก็กินได้นานนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ถึงสี่เดือนหรอกครับเดือนเดียวก็กินหมดแล้วนะครับของอร่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวถัดไปนะครับก็คือจะเป็นที่จะนำเสนอก็คือเป็นตัวนี้ครับให้ดูก่อน นะครับน้ำพริก มะม่วงเบานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนี้นะครับน้ำพริกมะม่วงเบามะม่วงมะม่วงเบานะครับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยส่วนผสมมันเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนผสมก่อนนะครับมีเนื้อปลาเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีมะม่วงเบา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พริกสด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กระเทียมกับหัวหอมแดงอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกลือเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ตัวนี้กล่องก็ทำสวยงามเลยนะครับแล้วก็เปิดฝาข้างบนก็อย่างนี้ครับ จริงๆมันจะมีพลาสติกหุ้มอีกทีนึงนะครับที่เป็นแผ่นฟอยล์เหมือนปลากระป๋องนะครับแต่ว่าผมไอ้ตัวนี้ผมเปิดทานแล้วนะครับ อร่อยนะครับน้ำพริกมะม่วงเบาเนี่ยก็เดี๋ยวตักมาให้ดูเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวรีวิวเสร็จทานเลยนะครับเข้าที่ทานเลยนะครับเข้าที่วันนี้ ตัวนี้ครับน้ำพริกมะม่วงเบา ตัวกล่องก็บรรทำอย่างสวยหรูเลยนะครับน่ารักนะครับตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้คือน้ำพริกมะม่วงเบา ตัวถัดไปเนี่ยที่ตัวถัดไปเป็นตัวนี้ครับอันนี้นี้ครับอ่ะให้ดูก่อน เป็นซองตัวนี้นะครับ เนี่ย น้ำพริกไตปลาแห้งนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเป็นซองนะครับก็คือเราก็ใช้วิธีการตัดแล้วก็ไปหากระปุกนะครับอันนี้ผมใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูเลยนี่ หอมนะครับตัวนี้นะครับไตปลาแห้งนะครับหอมมากๆตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกินด้วยกันเลยกับมื้อเที่ยงนะครับตรงนี้ตัวนี้เนี่ยไตปลาแห้งก็คือเดี๋ยวพามาดูส่วนผสมก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยดูว่าชอบหรือไม่ชอบหรืออาจจะมีการแพ้อะไรไม่แพ้อะไรนะครับเขาจะมีข้อบ่งใช้ในส่วนของอาหารทะเลอยู่นะครับตัวนี้ตัวนี้จะมีนะครับเนื้อปลาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องแกง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พุงปลา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันปาล์ม สิบเปอร์เซ็นต์ กะปิ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีใบมะกรูด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็บรรจุอยู่ในซองแบบนี้นะครับซีลสุญญากาศนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย ก็เรียกว่าซื้อไปแล้วฉีกใส่หากระปุกเล็กๆใส่ทานได้เลยนะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของน้ำพริก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือที่จะต้องทานกับน้ำพริกเลยก็คือเป็นข้าวนะครับ น้ำพริกนี้ทานเปล่าๆก็ไม่ได้นะครับมันเค็มก็ต้องกินกับข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวที่นำมาเสนอเนี่ยก็เป็นของกลุ่มอย่างที่บอกไปนะครับ กลุ่ม โอท็อป แล้วก็เป็น ผู้ประกอบการอยู่ในจังหวัดสงขลาด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าในส่วนของข้าวเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขา ในหนึ่งขวดอย่างนี้เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยดูอย่างนี้นะครับไอ้ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกรัมนะครับดูเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับแต่เวลาหุงออกมาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่อยู่ในถ้วยใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นี่ได้ถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับจริงๆผมอยากจะบอกได้เลยว่าแบบนี้นะครับ สองคนนะครับถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันเนี่ย สองคนเนี่ยสองมื้อทานได้สบายๆเลยครับเยอะนะครับหุงออกมาเนี่ย เห็นอย่างนี้นะครับในข้างในเนี่ยส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีข้าวอยู่สี่ชนิดด้วยกันเลยนะครับ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้าวสังหยดข้าวกล้องหอมปทุมแล้วก็ข้าวหอมปทุมนะครับแต่ละตัวเนี่ยมีสรรพคุณและมีประโยชน์ต่างๆนานาเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้น list ให้ดูนะครับ อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยคือป้องกันมะเร็งนะครับเบาหวานลดไขมันในคอเลสเตอรอลนะครับ ข้าวสังหยดก็คือป้องกันความจำเสื่อมชะลอความแก่แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจนะส่วนข้าวกล้องกล้องหอมปทุมเนี่ยก็คือจะมีวิตามิน บี หนึ่ง แล้วก็ช่วย โรคเหน็บชานะครับแล้วก็ช่วยเรื่องขับถ่ายนะครับส่วนข้าวหอมปทุมเนี่ยจะมีวิตามิน บี สอง บำรุงร่างกายแล้วก็ฟื้นฟูกำลังนะครับนะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้หุงออกมาอย่างผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวให้ดม มันจะไม่มีกลิ่นสารเคมีนะครับเดี๋ยวผมตักเลยนะครับเพราะว่ารีวิวเสร็จเดี๋ยวทานเลยนะครับมื้อเที่ยงก็ชวนเพื่อนๆมาทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ย ตักออกมาอย่างนี้ครับให้ดูนะครับสีมันจะออกแดงๆอย่างนี้ครับเป็นข้าวที่มีประโยชน์จริงๆเรื่องข้าวเนี่ยเราก็ไม่ต้องคุยกันเยอะเพราะว่า ข้าวเนี่ยเพื่อนๆทราบอยู่แล้วนะใช่ไหมครับว่าถ้าเป็นข้าวขัดขาวนะครับที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ย สารอาหารต่างๆเนี่ยจะถูกคัดออกไปหมดแล้วนะครับถ้าเป็นขัดขาวใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นข้าวช่วงหลังๆที่เรามาเนี่ยจะเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวสังหยดข้าวอะไรก็ตามที่มันจะเป็นสีแบบนี้ครับสีม่วงๆสีน้ำตาลสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มอะไรแบบนี้ครับพวกนี้จะมีประโยชน์เพราะว่าวิตามินเนี่ยหรือว่าแร่ธาตุต่างๆของตัวข้าวเนี่ยไม่ได้ถูกขัดออกไปด้วยนะครับก็จะอยู่ในตัวข้าวนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับตัวหนึ่งขวดเล็กๆแบบนี้ครับหุงออกมาเนี่ยอย่างนี้กินได้สบายๆเลยนะครับก็ นำมารีวิวเสมอในรอบนี้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้กินข้าวด้วยกันทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมนำมาก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราไปจอยใช่ไหมหรือไปจอยกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่า โอ ท็อป ด้วยกันเนี่ยที่อยู่ในจังหวัดสงขลาเนี่ย เราก็จะนำออกมานะครับจำหน่ายในส่วนของในถุงผ้าแบบนี้ครับเนี่ย ทีนี้ในหนึ่งชุดหรือหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับตรงนี้อ่ะขออนุญาตนิดนึงขยับตรงนี้หน่อยนึงนะครับกับข้าว คือในหนึ่งชุดเนี่ยแล้วคือเราก็จะใส่อย่างนี้เข้าไปเลยนะครับในหนึ่งเซตนะครับเราก็จะมีนะครับ ข้าวนะครับไปให้สองกระปุกสองขวดไม่ใช่สองกระปุกเสียแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกน้ำพริกนี่ทุกแบบเลยนะครับมีตั้งแต่มะม่วงเบานะครับน้ำพริกนะครับ มะม่วงเบานะครับ มีอะไรอีกกุ้งเสียบนะครับใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของแมงดานะครับนรกแมงดานะครับใส่ลงไปแล้วก็ไตปลาแห้งนะครับที่เป็นซองแบบนี้นะครับเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของชุดนะครับที่เราจะนำเสนอเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ครับเป็นชุดเซตอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งเซตนะครับหรือหนึ่งชุดที่ผมว่ามานะครับก็จะมีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับข้าวเนี่ยสองขวดนะครับสองขวดเล็กเนี่ยพอได้ทานกันนะครับเยอะแน่นอนตรงนี้นะครับแล้วก็มีน้ำพริกน้ำพริกนี้ทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่น้ำพริกกุ้งเสียบนะครับน้ำพริกนรกแมงดาน้ำพริกไตปลาแห้งแล้วก็น้ำพริกมะม่วงนะครับมะม่วงเบาก็เรียกว่า เป็นยุคโควิดอย่างนี้ครับหลายท่านก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับช่วงนี้ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเก็บตัวใช่ไหมครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปทานได้นะครับข้าวเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์นะครับเราไม่มีฉีดยานะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นสินค้าโอท็อปของทางจังหวัดสงขลาเลยนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับเวลาออกไปทำงานนอกบ้านช่วงนี้เนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะครับหมายถึงว่าไปอยู่เช่าหอหรือว่าอยู่ในส่วนของแฟลตหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยแล้ว ด้วยความที่ว่ากังวลว่าจะนำเชื้อไปติดที่บ้านเนี่ยบางคนก็เป็นไงครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่บ้านกันตามลำพังใช่ไหมครับหลายท่านบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันซื้อตัวนี้นะครับสามารถจะซื้อแล้วก็ไปเป็นของฝากของชำร่วยได้เลยนะครับตรงนี้ของฝาก ก็คือลักษณะเหมือนกับว่าแทนกระเช้านะครับตัวนี้นะครับเนี่ยไปทั้งเซตอย่างนี้เลยนะครับถือไปได้เลยนะครับหรือจะสั่งมานะครับหนึ่งชุด แล้วให้ทางเรานะครับส่งไปก็ได้นะครับทางบ้านนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สั่งไปชุดหนึ่งแล้วลองไปทานดูนะครับเรียกว่าถูกปากถูกใจแน่นอนนะครับอาหารน้ำพริกรอบนี้นะครับแล้วก็ข้าวนะครับที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับก็รอบนี้มาฝากกันไว้นะครับอีกทีนึงนะครับสามร้อยห้าสิบบาททั้งเซตแบบนี้นะครับ ซื้อไปแล้วเนี่ยของที่ทานได้ก็ทานไปนะครับส่วนของที่เหลือคือกระเป๋าเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับผ้าที่ใช้ในการทำเนี่ยจะเป็นผ้าแคนวาสอย่างที่เห็นนะครับ เป็นผ้าแคนวาสอย่างหนาสิบแปดออนซ์นะครับแล้วก็ตรงกลางที่เห็นเป็นลายเนี่ยจะเป็นผ้าในส่วนของผ้าเหมือนกับผ้าปาเต๊ะนะครับแล้วก็ หรือผ้าบาติกนะครับที่เขียนลายออกมานะครับตรงนี้ ก็ผสมผสานกันขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นชุดถุงสำเร็จแบบนี้นะครับแล้วก็นำมาใส่เป็นของให้เพื่อนๆนะครับทั้งน้ำพริกทั้งข้าว ของทานไปก็ทานไปนะครับส่วนถุงผ้าตัวนี้สามารถจะใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เข้าร้านสะดวกซื้อก็ไปใส่ของได้นะครับหรืออาจจะถือเดินห้างใส่ของเล็กๆน้อยๆจุกจิกเรียกว่าใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรดีเป็นโปรเจกต์นะครับที่ทางแบรนด์พันริมเราเนี่ยไปร่วมกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับหรือว่าผู้ประกอบการ โอท็อป ในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับที่เราจอยกันเนี่ยมาทำเป็นโปรเจกต์นะครับย่อยๆนะครับในการเรียกว่าอะไรนำน้ำพริกอร่อยๆแล้วก็นำข้าวที่มีประโยชน์เนี่ยมาเสิร์ฟถึงบ้านเพื่อนๆนะครับสั่งซื้อกันมาได้นะครับเซตหนึ่งก็คือสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งสี่สิบบาทนะครับเป็นสามร้อยเก้าสิบนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับตรงนี้นะครับสั่งก่อนได้กินก่อนนะครับสั่งก่อนสั่งก่อนได้อร่อยก่อนแล้วก็สั่งก่อนได้ของที่มีประโยชน์ได้ข้าวที่มีคุณค่านะครับเอาไปทานนะครับก็ในส่วนของเพจ Phapanrim ผมตอนนี้นะครับก็ขอมานำเสนอในส่วนของโปรเจกต์ย่อยนะครับที่เราไปจอยกันนะครับกับผู้ประกอบการ โอท็อป หรือว่า เอส เอ็ม อี ในจังหวัดสงขลานะครับมานำเสนอน้ำพริกแล้วก็ข้าวนะครับที่มีประโยชน์นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมยังไงซะเนี่ยขอนะครับทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับขออนุญาตนะครับรีวิวเสร็จทานเลยนะครับเพื่อนๆก็สั่งกันมาได้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับอีกอีกทีหนึ่งก่อนจบนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมค่าส่ง สี่สิบ เป็น สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งทั่วไทยนะครับตรงนี้นะครับ สั่งก่อนได้กินก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับมื้อเที่ยงนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ